ครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอนโดนะ The Reserve Sukhumvit 61 นะครับ เป็นคอนโดแบรนด์ท็อปของทางกลุ่มพฤกษานะครับ ที่คอนโดเนี้ยเป็น low rise นะครับ 7 ชั้น นะครับจำนวนยูนิตไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวคอนโดเนี่ยตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 61 นะครับ ซึ่งซอยเนี้ยเป็นซอยที่มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะในซอยก็จะเป็นบ้านเป็นแบบเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นคนต่างชาตินะครับ อาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อย่างหน้าปากซอยก็จะมี เมเจอร์นะตรงถัดเข้ามามีพาร์คเลน มีซูเปอร์มาร์เก็ตนะมีร้านอาหารดีๆอยู่เยอะ ก็เป็นซอยที่น่าอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้พามาดูห้องที่บอกว่าน่าสนใจนะ ห้องนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้นะฮะ layout เนี่ยคือขนาด 35 ตารางเมตรนะฮะเป็น one bedroom นะครับ เป็น layout ที่มีการแบ่ง กันระหว่างห้องนอนกับห้อง living เป็นสัดส่วนนะครับ ห้องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่กำลังหาคอนโดประมาณอารมณ์แบบ staycation เหมือนมาอยู่แล้วเหมือนมาอยู่โรงแรมอะไรเงี้ยนะมาอยู่กันคนนึงหรือ 2 คนเนี่ยกำลังสบายๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันเพราะว่าห้องนี้มีรายละเอียดของสเปค ของของที่โครงการเขาให้มาเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้อง 35 ตารางเมตรเนี่ยประตูนะฮะประตูเนี่ยจะเป็นลักษณะของประตูที่ค่อนข้างจะ oversize เลยนะถ้าเราดู นะครับ แล้วก็ตัว door lock เนี่ยก็เป็น digital door lock นะฮะเป็นแบบใช้คีย์การ์ดกับเป็นแบบใช้กดเลขเอานะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจของประตูเนี่ย นะครับก็คือมันจะมี grille นะ grille เนี่ยจะมีสามารถเปิดปิดได้ grille ก็คือจะ เปิดมันก็จะดันลมเข้ามาได้ แล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างสองฝั่งให้ลมมัน flow มันก็จะทำให้อากาศมัน flow โดยที่เราไม่ต้องเปิดประตูทิ้งไว้ นะครับ ก็เป็นสเปคที่เขาคิดมานะเรื่อง wellness นะครับเขาอยากให้อยู่อาศัยแล้วมีสุขภาพที่ดี นะครับ ที่บอกว่าห้องนี้ one bedroom แต่เขาให้เป็นแบบ fully furnished นะครับ fully furnished ในนิยามคือตู้รองเท้านะครับ ก็มีให้ อย่างนี้ก็เป็นแขวนโค้ทแขวนอะไรอะแขวนร่มแขวนอะไรได้นะครับ อันนี้เป็นตู้รองเท้านะครับ ตู้รองเท้าก็มีบิวให้ นะครับ พวกสเปคหน้าบานอะไรต่างๆ สวยเลยนะ เป็น แบบ high gloss นะครับ แล้วก็ถัดมาจากโซนตู้รองเท้านะ พวกนี้คือให้หมดเลยนะที่พูดเนี่ย เป็นครัวนะ ครัวเนี่ยผมว่าต้องบอกงี้ว่าสเปคของ The Reserve 61 เนี่ย เป็นครัวที่สเปคดี เกือบจะอันดับต้นๆของเมืองไทยเลย แล้วก็ ดีไซน์ก็ดีมากนะครับ อย่างมาดูกันสเปคครัวนะ หนึ่งห้องนอนเนี่ยก็ทำอาหารได้ระดับหนึ่งขนาดครัวมันกำลังดีนะครับ ด้านหลังกระจกเงาทองเป็น backsplash นะครับ มาไล่จากสเปคด้านบนนะ ด้านบนนี่ตัวนี้คือตัวท็อปมากนะ เป็น เครื่องดูดอากาศเป็น hood นะของ Gorenje Design by Philippe Starck นะครับ ก็มันจะลักษณะเหมือนเป็นกระจกอะ่ะ ดูแล้วมันจะส่องเห็นอาหารที่กำลังผัดอยู่นะ ก็เป็นดีไซน์เท่แล้วก็ดูดอากาศได้ด้วย นะครับ เป็นเครื่องดูดอากาศ เป็นเครื่องฟอกอากาศไปในตัวด้วย คือทำได้ 2 ฟังก์ชัน และจริงๆฟังก์ชันที่สำคัญมันเหมือนมันเป็น art piece ในห้อง นะครับ มีความเท่อยู่ ถัดมานะครับตู้บน อย่างตู้บนเนี่ยเขาก็มีการ ให้เป็น ตัวดึงลงมานะครับนี่ก็เก็บพวกซอสเซิร์ชซีอิ๊วอะไรเก็บตรงนี้ได้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่อาจจะตัวไม่ได้สูงมากเนี่ยก็ดันขึ้นไปเก็บได้ นะครับแล้วพวกหน้าบานต่างๆเนี่ยในฐานะที่ผมเป็น interior นะ หน้าบานพวกนี้material แบบเป็นลอนๆดูเงาๆหน่อย มีการใส่กรอบสแตนเลสให้ สวยหมดเลย ตัว เตานะครับ เตาอบก็เป็นแบบ ไมโครเวฟบวกกับเตาอบนะครับ design by Philippe Starck ของ Gorenje เหมือนกัน ก็คือเป็นไมโครเวฟได้ด้วยนะครับ ถัดมาในส่วนของตัว top นี่ top หินนะครับ หินนี่เป็นหินควอตซ์นะหินควอตซ์เนื้อมันก็จะแน่นทำอาหารแล้วมันไม่เลอะ นะครับ แล้วก็ อย่าง sink นี่ก็ไม่ใช่เป็นแบบ เหล็กบางๆอ่ะเป็นเนื้อเป็นควอตซ์เหมือนกันนะครับ ยี่ห้อ Blanco นะครับ แล้วก็อย่าง ที่ล้างมือเนี่ยมันก็จะเป็นเซ็นเซอร์ได้ด้วยนะ ใช้สัมผัสเอาไม่ต้องไปจับ นะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะด้านล่างก็ยังมีความน่าสนใจนะอย่างลิ้นชักเนี่ยเขาก็ออกแบบเป็น soft close อย่างมีตัวแบ่งเป็นลายไม้ให้นะครับ ดีไซน์ต่างๆ ผมว่า ค่อนข้างลง detail แหละ ค่อนข้างสวยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ถังขยะนะฮะถังขยะก็จริงๆมีเซ็นเซอร์ด้วยก็ใช้แบบถ้ามือเรา ลก เปอะเลอะๆอยู่ก็ใช้เซ็นเซอร์นะเอาขาไปจ่อแล้วมันก็จะเปิดกดกันเด้งออกมาให้ นะครับ อย่าง ตรง sink ล้างจานเนี่ยก็จะมีปุ่ม นะครับกดนี่ได้ยินเสียงนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปั่นอาหารนะครับปั่นเศษอาหารแล้วเราค่อยเอาไปทิ้งนะมันก็จะเป็น detail ที่แบบเป็นครัวที่เขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะฮะสเปคต่างๆให้ก็ดีมาก แล้วก็อย่างอันนี้ก็ ตู้เย็นนะตู้เย็นข้างบนเขายังอุตส่าห์ทำตู้มาให้ด้วย นะครับ ก็เป็นที่เก็บของ คือเป็นคอนโดเนี่ยพวก ครัวเป็นสิ่งสำคัญนะเขาก็บิ้วของมาให้ค่อนข้างดี แล้วก็ให้ที่เก็บของมาเยอะสเปคของก็ดีนะครับถัดมานะครับ อย่างที่บอกว่าในโซน ตรงครัวเนี่ยมันก็จะต่อมากับ dining นะฮะ dining นี่ก็ เฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้ ทั้งหมดเป็นเฟอร์จากทางชนินนะฮะชนินก็เป็นเจ้าใหญ่ในแบรนด์เฟอร์นิเจอร์นะเขาก็จะเป็นคนที่ไป import เฟอร์นิเจอร์มานะฮะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็ import จากอเมริกาจากยุโรปนะฮะอย่างโต๊ะทานข้าวนะฮะก็เป็นแบบนั่ง 2 ที่นั่งได้ นะครับกำลังดีไซส์ก็ กำลังสวยเลย แล้วก็พวก top นี่ก็เป็นไม้จริงนะครับไม่ใช่เป็นลามิเนตไม่ใช่เป็น อะไรไม่ใช่เป็น MDF อะไรเงี้ยนะก็เป็นไม้จริงนะแล้วก็อย่างโซฟานะอย่างห้องเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันก็อยู่กันประมาณ 1 หรือ 2 คนนะโซฟาก็เป็น 2 ที่นั่งนะนั่งสบายมากนะโซฟาผ้าโซฟาพวกโซฟาของอเมริกา เขาออกแบบแบบเขาดีไซน์รูปทรงสวยดีไซน์ feeling การนั่งที่ค่อนข้างดีนะอย่างที่นี่ก็เป็นโซฟาที่นั่งสบายนะเป็นโซฟาผ้านะครับ โต๊ะกลางนี่ก็เป็นหินนะตัวนี้น่าจะเป็นหินเทียมแต่ว่าก็เป็นทรงรูปไข่นะเพราะว่า ห้องเนี่ยเวลาเดิน circulation ถ้าเป็นรูปไข่เนี่ยมันก็เดินหลบได้นะครับเดินแล้วมันจะเหมือนเป็นมิตร friendly กับคนอยู่อาศัยนะครับฝั่งตู้ทีวีนี่เขาก็ให้นะครับตู้ทีวีเขาจะออกแนวมาเป็นชั้นทีวีนิดนึงนะครับก็ขนาดก็พอดีกับที่เขาเว้นไว้ให้นะพอดีกับช่องผนังเลยนะครับ ที่ The Reserve 61 เนี่ยเป็น low rise ก็จริงนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าเพดานฝ้ามันค่อนข้างจะสูงนะครับเพดานฝ้าเนี่ยสูงประมาณ 2.7 เมตรนะครับเพราะว่าเขา เป็น low rise แทนที่จะเป็น 8 ชั้นก็ทำแค่ 7 ชั้น เพื่อจะมาถัวเฉลี่ยความสูงของห้องให้มันเยอะขึ้นนะคนอยู่ก็ได้volume ได้รู้สึกปลอดโปร่ง นะครับแล้วก็อย่างพวกม่านต่างๆเนี่ยเขาทำรางม่านให้นะแล้วก็มีฝังพวกไฟซ่อนในหลืบม่านให้นะก็เป็นสเปคเป็น detail ที่ เขาใส่ใจในรายละเอียดจริงๆนะครับไม่งั้นเขาไม่ทำให้แบบนี้นะถ้าไปดูคอนโดอื่นไม่มีนะ แอร์ก็เป็นแอร์ฝังฝ้านะครับก็งานก็จะดูเรียบร้อยนะครับ ส่วนถัดมานะครับตรงกระจกเนี่ยตรงอยู่ living เนี่ยก็ได้กระจกที่ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็กระจกก็จะออกสี grey นิดนึงนะเพื่อตัดแสงข้างนอกนะครับแล้วก็เขาก็จะมีการเล่นซี่ๆพวกนี้นะในดีไซน์เนี่ยคือที่เนี่ยอยากจะทำให้เหมือนคนมาอยู่อาศัยแล้วเนี่ยเหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่โรงแรมนะไอ้คำว่าอยู่บ้านมันคือถ้ามันกระจกเต็มๆ มันดูเป็นคอนโดมันดูเหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์แต่ว่าถ้ามันเป็นซี่ๆอย่างเงี้ยมันให้ feel อยู่บ้านมากกว่า นะครับถัดมานะพื้นที่ระเบียง พื้นที่ระเบียงค่อนข้างกว้างนะเป็นระเบียงที่ใช้งานได้จริงจะตากผ้าอะไรก็โอเคนะครับแล้วก็อย่าง ตัวกั้นเนี่ยก็ใช้เป็นกระจกนิรภัยให้นะครับห้องนี้อยู่ทิศใต้นะมองวิวไปก็จะเขียวๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพวก grille แอร์ให้มีเป็นห้องปิดให้นะครับก็ถือว่าเขาจัดของมาให้ภายในห้องเนี่ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับ เป็นสเปคที่ลงรายละเอียดมาอย่างเช่น grille ตะกี้ที่บอกใช่ไหมถ้าเรานั่งอยู่ที่โซฟาเนี่ยมองไป grille มันก็จะบังแอร์พอดีเราจะไม่เห็นคอมเพรสเซอร์แอร์ให้มันแบบรกหูรกตาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคถัดมานะครับก็ในโซน living อธิบายไปเยอะละทีนี้ก็จะมาโซนของห้องนอนบ้างนะครับ ห้องนอนเนี่ยอย่างประตูเนี่ยสวยนะมีการเดินคิ้วแล้วก็มือจับเป็นสีดำเนี่ยกรอบวงกบก็เป็นสีดำคือรายละเอียดการดีไซน์ต้องบอกว่าทางพฤกษาเขาดีไซน์มาดีมากเลยนะฮะแล้วก็จุดเด่นของห้องนี้คือผมว่าห้องนอนเนี่ยได้เป็น feeling ที่มันดูกว้างแล้วมันดู relax นะครับพื้นที่ 35 ตารางเมตรเนี่ยอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่มันเยอะมากมายแต่ว่าถ้าเราจัดสัดส่วนอย่าง living ก็เป็นสัดส่วน ห้องนอนก็เป็นสัดส่วนแล้วห้องนอนได้ความกว้างเนี่ยผมว่าอยู่สบายอยู่แล้ว relax นะครับมาดูห้องนอนบ้างนะครับห้องนอนเนี่ยของที่เขาจัดมาให้นะฮะก็คือได้แก่มาดูโซนแรกเลยนะครับตู้เสื้อผ้านะตู้เสื้อผ้าที่เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าที่ต้องบอกว่าเป็น fully furnished ของคอนโดที่ให้ตู้เสื้อผ้าที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะผมไปดูคอนโดแพงกว่านี้มาเยอะนะตู้เสื้อผ้ายังไม่สวยเท่านี้เลยเนี่ยอย่างเนี้ย built in ให้เป็นแบบเป็นเฟรมนะคือไม่ใช่เป็นไม้เป็นเฟรมสแตนเลสหมดเลยแล้วก็เป็นกระจกสีชาให้นะเปิดเข้าไปมีไฟส่องนะครับเนี่ยไฟก็มี LED ปิดช่องอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็พวกมือจับพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นทรงแบบ tailor made นะนี่คือ custom made มาเพื่อโปรเจกต์นี้นะครับก็เป็น detail พวกแบบเปิดเข้ามาแล้วก็เป็นที่เก็บของนะครับมีที่แขวนกางเกงเนี่ยจะเห็นว่าเขาลงรายละเอียดให้นะครับหรือแม้ว่าสมมุติว่าเรามีเดรสเนี่ยเขายังเว้นช่องตรงเนี้ยไว้แขวนเดรสสมมุติเรามีเดรสแบบตัว2ตัวอะไรเงี้ยเดรสมันก็อยู่ตรงนี้เป็นชุดยาวได้นะครับเห็นไหม detail พวกเนี้ยคือมันต้องมีคนคิดให้นะซึ่งโครงการทางพฤกษาเขาคิดให้เยอะเลยนะครับโอเคตู้เสื้อผ้านะโต๊ะแต่งหน้านะโต๊ะแต่งหน้าจริงๆก็สามารถจะเปิดขึ้นมาเป็นกระจกได้นะแล้วก็เก็บพวกเครื่องประดับตรงนี้ได้นะครับก็เป็น detail การดีไซน์ที่ผมว่าดีเลยแหละนะครับถัดมานะครับที่บอกว่าห้องมันดูกว้างเนี่ยเพราะว่ามันดูแนวอันนี้คือวางเตียงค่อนข้างใหญ่แล้วนะเตียงนี่ก็เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ import เนี่ยถ้าเราดูบุคลิกของเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าความสูงความอะไรมันจะสูงหน่อยอย่างนี้วางฐานเตียงหมวกเตียงก็จะดูสูงนะฮะสูงเนี่ยคือมันหรูนะเนี่ยอย่างพวกหัวเตียงก็จะสูงเห็นไหมมันก็คือ เป็นพวกอย่างชนินเนี่ยเขาจะมีสายตาในการดีไซน์ในการเลือกของที่ค่อนข้างสวยแล้วพอมาวางในห้องมันจะดูดี พวกนี้ที่ได้เนี่ยได้เกือบทั้งหมดนะเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆก็คือเราได้หมดเลย อาจจะ อย่างเตียงอย่างโต๊ะหัวเตียงปลายเตียงอะไรเงี้ยคือโครงการจัดให้หมดเลย แต่อย่างพวกโคมไฟพวกอะไรเราต้องไปหามาเพิ่ม นะครับ ก็ โอเคสำหรับเตียงก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อันนี้ก็ได้กระจกนะกระจกก็บานเต็มนะ บานเต็มเหมือนกันนะครับ กระจกคือเต็มจากเนี่ยด้านบนลงไปด้านล่างเลยนะฮะแต่เขาก็จะเล่นดีไซน์เหมือนเดิมที่บอกว่าดีไซน์มันดู homey ดูเป็นซี่ๆหน่อยนะครับแล้วก็เปิดได้เต็มอย่างนี้นะ นะครับก็เป็นการใช้งานพื้นที่เป็นการ ออกแบบพวกกระจกที่ผมว่ามันก็ดูสวยอ่ะมันดูเป็นดีไซน์ด้วยมันไม่ให้ดูเรียบๆอย่างเดียว แล้วมันก็ทำให้ exterior มันสวยด้วย นะครับโอเคนี่คือ ห้องนอนนะ ห้องนี้ผมว่าห้องนอนเขาจัดมากว้างดี อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะครับสำหรับห้องที่ The Reserve ก็คือห้องแบบห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำเนี่ย ประตูก็สวยประตูก็เป็นดีไซน์เดียวกันนะครับ ห้องน้ำเนี่ยเขาจะปูเป็น porcelain นะครับ เป็นลายหินอ่อน แต่จริงๆมันก็ดูถ้าไม่บอกว่าเป็น porcelain นี่คือไม่รู้เลยนะ มันดูเหมือนหินจริงมากเลยนะครับ แล้วก็อย่างพวกตู้พวกเนี้ย เขามีการใส่ไฟแต่งหน้าให้นะครับ มันก็จะทำเป็นแสงขาวทำให้เวลาแต่งหน้าแล้วมันดูสว่างขึ้น แล้วก็นี่เปิดมา ด้านหลังก็สามารถเก็บยาสีฟัน เก็บแปรงสีฟันอะไรได้อีกนะฮะก็คือเขาใส่ใจในรายละเอียด พวก detail การเก็บของมาให้นะครับ ห้องมันไม่ได้ใหญ่ แต่ถ้าโครงการเขาทำเรื่องเก็บของมาให้เนี่ย มันมีประโยชน์ในการใช้จริงอยู่แล้ว อย่างชั้นพวกนี้ก็เป็นหินอ่อนเป็น top หินอ่อน Black Forest นะครับ แล้วก็มี เนื่องจากที่เนี่ยเขาเน้นเรื่อง wellness ใช่ไหมก็จะมีโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เป็น emergency call เรียกไปนิติเผื่อหกล้มเผื่ออะไรเงี้ยเรียกได้นะครับ สุขภัณฑ์ต่างๆนะฮะเป็น Villeroy and Boch นะครับ ก็เป็นตัวท็อปแหละเป็นเฟอร์นิเเป็นสุขภัณฑ์ตัวท็อปนะครับ อย่างอ่างต่างๆเนี่ยก็เป็น custom made ขึ้นมานะ เป็นทรงแบบ คือมันหล่อมาเป็นทั้งชิ้นอย่างนี้เลยนะ มันก็จะมีความแบบมีความสวยแล้วก็มันเข้ามุมเข้าอะไรคือจบ กับตัวห้องน้ำเราสมบูรณ์เลยนะครับ ถัดมาที่เป็นไฮไลท์มากๆนะก็คือตรงโซน shower นะ โซน shower เนี่ยด้านหลังนี่ได้หินอ่อน Black Forest นะเต็มแผงเลยนะ แล้วเขาก็มีการเล่น pattern ด้วยนะ คือเฮ้ยมันดีไซน์แบบมันดีไซน์เยอะนะเนี่ย มี pattern แบบเล็กไปใหญ่อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ตัว Shower ต่างๆก็เป็น Villeroy and Boch เหมือนกัน แล้วมีนู่นมี rain shower ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่อง wellness นะเผื่อผู้สูงอายุหรืออะไรก็มีที่นั่งด้วยนะเนี่ยสามารถนั่งได้ นะครับ ก็คือเขาดีไซน์ด้วยพื้นที่ที่มันมีจำกัดเนี่ย แต่ว่าเขาดีไซน์ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบ หรือว่าฉากอาบน้ำก็เป็นแบบกระจกสีชานะ คือสวยอะ่ะ ต้องพูดตามตรงว่ามันสวยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับห้อง ส่วนที่ผมอาจจะลืมพูดไปอย่างเช่นพื้นเนี่ยเขาก็ให้เป็น engineering wood นะฮะลายก้างปลานะ herringbone พวก herringbone นี่จริงๆแพงนะปูแล้วแพงแต่ว่า เขาจะ ทำให้มันดูสวยอ่ะนะครับ โอเคสำหรับห้องแบบ 35 ตารางเมตรที่ The Reserve 61 นะฮะ ผมก็พาดูก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะฮะกำลังหาคอนโดแบบแนวแบบ staycation นะอยู่แล้วเหมือนอยู่โรงแรมนะฮะ ผมแนะนำเลยว่ามาดูที่นี่เพราะว่าด้วยส่วนกลางนะครับเขามีการดีไซน์ที่เหมือนอยู่boutique hotel มากเลยนะครับ เข้ามาแล้วมันปิดโอบเป็น เหมือนเป็นโซนของเราอ่ะเหมือนเราอยู่ในโรงแรม แล้วก็เวลาซื้อคอนโดเนี่ย ถ้าเราหาเป็นแนว staycation เนี่ย ห้องคอนโดแพ็ค 35 ตารางเมตรเนี่ยแพ็คราคามันไม่ได้สูงมาก นะครับ ผมว่ามันเป็นราคาที่จับต้องได้ ตอนนี้มีโปรค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวเป็นโปรแบบ เหมือนโปรราคาดีอ่ะเอาผมพูดอย่างนี้แล้วกันราคาดี 35 ตารางเมตรก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าเทียบกับของที่ได้ เทียบกับเราได้ fully furnished เราได้สเปคครัว สเปคห้องน้ำ สเปคความการอยู่อาศัยเพดานสูง อะไรเหล่านี้ผมว่าที่ The Reserve 61 ก็เป็นอีก choice หนึ่งสำหรับคนที่หาคอนโดใจกลางเมือง นะครับ เพื่อมาเป็นบ้านพักหลังที่ 2 มา chill มา relax เนี่ยผมว่าที่เนี่ยตอบโจทย์ ถ้าใครสนใจที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ของ เซลล์ของเบอร์ติดต่อไว้ให้ ก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะ ช่วงนี้มีโปรที่ค่อนข้างน่าสนใจ โปรพิเศษจริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสผมจะพาไปดูห้องแบบสวยๆ แบบนี้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ สนใจก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo นะ หรือว่าที่ YouTube Channel Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ